เอาแล้วครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับนะวันนี้นะครับก็ผมก็จะมารีวิวสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นใหม่ล่าสุดนะครับนะก็จะเป็นซีซั่นที่51นะครับหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นซีซั่น51นะก็เป็น ซีซั่นนี้เลยนะครับก็จะมีของประมาณนี้หลักๆนะวันนี้ก็จะให้ดูแอนิเมชันก่อนนะก็ดูกันก่อนนะครับนี่ก็เป็นแอนิเมชันของซีซั่นนี้นะครับนะ
Okay.
ก็เป็นถือถ้วยราเมงอะไรไม่รู้เนี่ยผู้หญิง มีผู้หญิงผู้ชายนะนี่คือน่าจะเป็นชุดผู้หญิงผู้ชาย อะไรแพนสิ้น ใจนะ ต่อสู้กันจังหวะนี้ต่อสู้กันผู้หญิงผู้ชายอ้าว จังหวะนี้ก็ บูฉากบู ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับ แอนิเมชันของขั้นนี้นะครับก็เรามาดูกันนะครับว่าซีซั่นนี้นะจะสวยแค่ไหนนะ ก็มีโปรโมชั่นนะนี่ 1,000 เพชรนะลด 48% นะถ้าใคร มีเพชรเยอะก็จัดอันนี้ได้เลยนะพี่จะจัด 450 เพชรนะอันนี้ก็ซื้อมาเลยนะครับนะก็ ซื้อมา ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็นี่เป็นซีซั่นที่51แต่ข้างล่างมันเขียน28ซีซั่นคืออะไรไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ก็มาดูกันนะครับว่าซีซั่นสูงซีซั่นนี้นะครับมีอะไรหลักๆนะที่ของดีนะ เริ่มจากสายฟรีก่อนเลยก็ได้นะครับ สายฟรีนะสายฟรีเป็นน่าจะเป็นตังอันนี้นะ50 บาทแล้วก็ สายเติมนะก็เป็น เหมือนจะเป็นรถครึ่งบกครึ่งน้ำนะอันนี้นะครับรถขับบนบกขับบนน้ำได้นะเป็นรถอันนี้เลยนะ ก็เป็น skin ถือว่าคุ้มนะอันนี้ก็รับมาก่อนเลยนะ ต่อไปสายฟรีนะ สายฟรีต่อไปอันนี้สายฟรีก็คือ กรอบโปรไฟล์ โปรไฟล์อันนี้เลยนะ ต่อไปสายเติมก็จะเป็น เรียก airdrop อันนี้เลยนะครับเป็นธรรมดาจำนวน5อัน สายฟรีก็จะเป็นเครื่องตรวจจับจำนวน3อันนะครับหลักๆต่อไปฝ่ายเติมก็จะเป็นโปรไฟล์อีกแล้วนะครับนะโปรไฟล์อันนี้เลยรูปปลานะต่อไปฝ่ายเติมก็จะเป็นชุด ผู้หญิงเป็นชุดแบบนี้นะเป็นชุดผู้หญิงนะเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะออกแนวจีนๆหน่อยนะก็ ประมาณนี้นะ ต่อไปสายฟรีก็จะเป็นอาหารคู่หู จำนวน1อันนะครับ ต่อไปสายเติมก็จะเป็นคูปองแลกเปลี่ยน นะแลกแบ่งปันอะไรเนี่ยต่อไปสายเติม ก็เป็นแผนที่สมบัติ1อันใครเชิญมันเนี่ย ยังไม่เล่นนะครับปฏิเสธก่อนต่อไปก็เป็นสายเติมอีกเช่นเคยนะแผนที่สมบัติแล้วก็สายฟรี คูปองโกโลโยนะอันนี้จำนวน1อันต่อไปสายเติม อันนี้เป็นน่าจะเป็นแบนเนอร์นะพื้นหลังแบนเนอร์ เหมือนเป็นรูปราเมงอะไรนั่นต่อไปก็สายฟรีสายเติมโก500สายฟรีก็ได้สายฟรีก็ได้ชุดแล้วนะครับนี่เป็นชุดสายฟรี แต่เป็นของผู้ชายนะอันนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะต่อไปสายเติมก็บัตร Diamond Royal จำนวน1อัน แล้วก็ต่อไปสายเติมเช่นเคยตลาดสังหาร1อัน24ชั่วโมงต่อไปสายฟรี คูปอง diamond อะไรนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงนะของสายเติม ก็จะเป็นชุดผู้หญิงของสายเติมก็จะเป็นตั้งแต่หัวนะหัวเป็นลักษณะแบบนี้นะมันจะเป็นอาหมวยนะแล้วก็มีอะไรห้อยมาไม่รู้ลักษณะประมาณนี้แว่นตานี่มีแว่นตาตรงนี้แว่นตาห้อยมาหน่อยหนึ่งนะต่อไปชุดเป็นชุดแบบนี้นะมีผูกผ้าผูกอะไรนะ ออกแนวจีนๆนะอันนี้เอาจริงๆนะต่อไปก็เป็นกางเกง ก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมมาจัดได้นะก็เป็นแบบนี้ต่อไปรองเท้า เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับไม่ทราบว่ามีมีดอะไรปักอยู่ข้างตรงนั้นหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับนะต่อไปใส่ฟรีอาหารคู่หู จำนวน3อันสายเติมสายเติมเมื่อกี้พูดผิดอันนี้สายฟรี อะไรไม่รู้เมื่อกี้อันนี้สายเติม เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ หลักๆก็ประมาณนี้ก็เนี่ยสายฟรีก็คูปองลดราคาเมื่อใช้เพชรเป็น100อันนี้ก็เป็นสาย เติมกล่องอะไรกล่องอัพปืนอันนี้ก็เป็นสายเติมชิ้นส่วนความทรงจำ สายฟรีก็จะเป็นอาหารคู่หูต่อไปสายเติมนี่ลูกซอง 1M1887 นะเป็นของอันนี้เลยนะลักษณะถือประมาณนี้นะ ต่อไปก็เป็นสายฟรีกล่องอัพปืนอีกเช่นเคยแล้วก็อันนี้ก็แผนที่เสบียงสายเติมจำนวน5อันแล้วก็สายฟรีก็จะเป็นตัง300 บาทสายเติมก็จะเป็น คูปองแลกเปลี่ยน1อันแล้วก็อันนี้ก็เป็น คู่หูอีกเช่นเคยสายเติมต่อไปสายฟรี นี่น่าจะได้ชุดอีกอันแล้วนะครับนี่เป็นชุดของผู้ชาย แบบนี้สายฟรีนะสายเติมก็จะเป็นคูปองลดราคาแล้วก็เป็น เครื่องตรวจจับแล้วก็โกแล้วก็แบนเนอร์นะแล้วก็ สายฟรีก็จะเป็นที่เรียก airdrop สายเติมก็จะเป็น เครื่องตรวจจับอันนี้ต่อไปสายเติม ปืนอะไรไม่รู้สักอย่างเนี่ยนะครับที่ไม่ใช่คิดครู่นะอันนี้นะมันจะเป็นแค่ skin ไม่บวกอะไรนะแต่ก็เป็นลักษณะถือแบบนี้นะ ต่อไปฝ่ายฟรีก็จะเป็นนี่โกลรอยัลสีเหลืองแล้วก็ฝ่ายเติม ชิ้นส่วนความจำแล้วก็เป็นโปรไฟล์ของฝ่ายเติม แล้วก็เป็นสายฟรีแผ่นที่เสบียง แล้วก็ลูกแก้วของสายเติมนะหินแปลงร่าง1อัน แล้วก็ฝ่ายฟรีก็กล่องโทเค็นปืน EVO แล้วก็สายเติมก็จะเป็นเพิ่มโก2เท่าฝ่ายฟรีก็เป็นแบนเนอร์ต่อไปสายเติม เป็นเตาหูปลานึ่งอะไรเนี่ยแหละนี่ เป็นเหมือนจะเป็นกล่องศพนะนี่ก็เป็นสายฟรีที่เรียกระดับ24 ชั่วโมงต่อไปเฮ้ยไม่อันนี้สายเติมอันนี้สายฟรี500 บาทอันนี้ก็เป็นคู่หูสายเติม ต่อไปก็เป็นชิ้นส่วนความทรงจำสายเติมนะต่อไปสายฟรี ก็เป็นกล่องตาชิ้นส่วนความทรงจำแล้วก็เป็น สกิตตันของสายเติมแล้วก็เป็น อะไรกองไฟอีกสายเติมสายฟรีก็เป็นกองไฟ สายเติมก็จะเป็นทางด้านกระเป๋า เป็นกระเป๋าอันนี้ราเมงนะ กระเป๋าราเมงมีอะไรมีพวกกุ้งพวกอะไรนี่มากมายมีตั้งแต่เลเวลนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนเลเวล1เหมือนเป็นไก่ย่าง5 ดาวอะไรเนี่ย เลเวล2เลเวล3ก็ประมาณนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมไปจัด ก็ประมาณนี้ต่อไปสายเติมก็จะเป็นตาลาฟังหาร5 อัน สายฟรีก็เป็นเนี่ย บัตรโกสายเติมก็จะเป็น คูปองลดราคาสายเติมก็จะเป็น ชิ้นส่วนกล่อง EVO จำนวน5 กล่องเลยนะครับต่อไปฝ่ายฟรีก็จะเป็นกระเป๋านะ แต่กระเป๋าเป็นกระเป๋าลักษณะแบบนี้ ใช้ได้นะ ต่อไปก็เป็นท่าทางของฝ่ายเติมท่าทางนี้อะไรเนี่ยแกล้งตาย ท่าทางกวนมากเลย ต่อไปสายฟรีก็จะเป็นอันนี้เลยกล่องโทเค็น EVO นะ สายเติมก็ชิ้นส่วนฝังทรงจำแล้วก็สายฟรีก็จะเป็นบัตรโกสายเติมก็จะเป็น อาหารคู่หูอะไรประมาณนี้มันก็ซ้ำๆไปนะครับหลักๆก็ต่อไปสายฟรีก็จะเป็นตาสังหารสายเติมก็เป็นชิ้นส่วนความทรงจำ900เลยนะครับอันนี้เยอะนะต่อไปก็เป็น500ของสายฟรีสายเติมก็เป็นกองไฟและต่อไปสายฟรีนี่แอร์บอร์ดสวยมากของสายฟรีอย่าลืมนะ และต่อไป สายเติม นี่ชุดผู้ชายนะครับนะเป็นชุดผู้ชาย ลักษณะแบบนี้มีซิกแพคด้วยนี่ก็คือ ลักษณะของชุดมีตั้งแต่หมวกนี่หมวกไม่มีหน้ากากนะเป็นหมวกอย่างเดียวแล้วก็เป็นทางด้านของเสื้ออะไรมากมายนะครับนี่เป็นอันนี้ก็เป็นกล่องสุดท้ายของอะไรสักอย่างเลยนะครับนี่ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับขั้นนี้ก็หลักๆก็จะมีชุดผู้ชายแล้วก็ท่าทาง แอร์บอร์ดด้วยนะครับแล้วก็กระเป๋าแล้วก็ กล่องศพแล้วก็ ปืนคิดก็ได้นะแล้วก็เป็นซองฟ้องนี่ได้นะแล้วก็เป็นชุดผู้หญิงนะก็ ชุดผู้หญิงอันนี้ก็ถือว่าสวยอยู่ครับสำหรับคนเล่นก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้นะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ